สวัสดีครับ โอ้ตัดตั้งนานนะครับลืมกดถ่ายนะครับหัวนี้นะครับ ขึ้นทรงจนเสร็จแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังก็ได้นะครับการไล่เงานะครับ ผมขึ้นทรงเบอร์ 1นะครับหัวนี้นะครับ เรามาดูการไล่เงาข้างหลังดีกว่านะ เสียดายมากเลยนะครับ ผมเพิ่งมารู้ตัวอีกทีก็ตัดขึ้นทรงเสร็จแล้วนะครับ ว่าลืมกดอัดนะครับ 0.5 นะครับ การตวัดเชื่อมนะครับ สไตล์ช่างลุกนะครับ โอ้เสียดายมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมขึ้นทรงเป็นเบอร์ 1นะครับ ขึ้นทรง แบบยกลอยๆนะครับ เป็นงาน ไม่เฟดนะครับ งานไล่นวลนะครับ เสียดายมากเลยครับ ว่าจะให้ดูการขึ้นทรงนะครับว่า ลืมกดถ่ายนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอบหน้าครับเดี๋ยวจะแก้มือใหม่นะครับ 0.5 นะครับนี่ครับการสร้างเงานะครับ สไตล์ช่างลุกนะครับ แล้วก็ใช้หวีเก็บนะครับตรงไหนหนานะครับ ไหนยังเป็นดำๆอยู่นะครับยังไม่เนียนก็ใช้หวีเก็บนะครับ ตรงไหนที่เป็นหลุมนะครับ ใช้หวีเก็บ สไตล์ช่างลุกจะเป็นงานนวลๆนะครับ นวลกลืนนะครับ เป็นงานสะบัดข้อมือนะครับ ตัดตามคลิปไปเลยนะครับ นี่ถือว่ามาดูแค่ เป็นความบันเทิงนะครับแนวทางเฉยๆนะครับพอดีผมลืม ผมกะว่าจะถ่ายวิธีการขึ้นทรงให้ดูนะครับ ผมมาดูอีกทีอ้าว ผมลืมกดนะครับ ลืมกดบันทึกนะครับเสียดายมากเลยนะครับหัวนี้นะครับ จะได้รู้วิธีการขึ้นทรงครับเพราะหัวนี้ตัดยากอยู่นะครับ ขึ้นทรงได้เนียนๆแบบนี้นะครับ เสียดายมากเลยครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าแก้มือใหม่นะครับสวัสดีครับ